โอเคนะคะนักเรียน ก็คือมหนึ่งเนาะต้องสอบเนาะถ้าสมมุติไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจข้อสอบนะคะ ให้มาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่ะ โอเค ข้อสอบทั้งหมดมีสิบห้าข้อนะคะ มีสิบห้าข้อ ข้อแรกเนี่ยเราจะมาดูกล้องจุลทรรศน์กันนะคะ ไม่ได้ถามส่วนประกอบ ไม่ได้ถามอะไรเลย ถามว่า ถามว่านะ วิธีการใช้งานเนี่ยใช้ยังไง ก็คือครูเนี่ยให้เรียงลำดับใช่ไหม เรียงลำดับว่า เอ่อ การใช้งานของมันเนี่ยใช้งานยังไงใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเปิดกล้องถูกไหม เปิดกล้องเพื่อ ส่องหาสไลด์ตรงนี้ถูกไหมคะ ส่องหาสไลด์บริเวณนี้ใช่ไหมคะ อืม ทีเนี้ย เปิดกล้องกับส่องกล้องอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแน่นอนตรงเนี้ยอยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ใส่เลขหนึ่งกับเลขหกไปได้เลย แต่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 สิ่งที่แต่สิ่งที่นะ แต่สิ่งที่ควรจะทำหมายความว่าไง หมายความว่า เนี่ย ตรงเนี้ย คิดนะคะ เคยถามไปแล้ว เอ้ย เคยเล่าไปแล้วนะคะ เคยเล่าไปแล้วว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ย เวลาเราดูเนี่ย เราต้องสอดเออเปิดไฟเออเปิดกล้องใช่ไหม เสร็จปุ๊บเราสอดสไลด์เข้าไป สอดสไลด์เสร็จปุ๊บดูว่ามันเรียบร้อยไหม เราก็มา ปุ่มปรับภาพหยาบใช่ไหม แล้วก็ส่องลำกล้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เสร็จปุ๊บ มาปุ่มปรับภาพละเอียดใช่ไหม แล้วก็ส่องกล้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม อันนี้ก็คือจบข้อหนึ่งก็คือแค่นี้ หินนะคะ หินแล้ว อ่ะ ข้อสองนะคะ ข้อสองก็คือบอกส่วนประกอบของเซลล์ที่ต่างกันและเซลล์ที่เหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเหมือนเล่นเกม อะไรนะ จับคู่อะนักเรียน นักเรียนก็ดูว่าอันไหนอ่ะ มันเหมือนกัน อันไหนที่มัน ต่างกัน เนี่ย นักเรียนก็เอามาใส่ ถูกไหม อันนี้เป็นคำถามหน้าถัดไปเนาะ อันนี้นักเรียนก็เอามาใส่ได้เลยเหมือนเกม เอ่อ จับคู่หรือว่าหาคำผิดใช่ไหม เออ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ข้อสาม ข้อสามแล้วนะ ให้นักเรียนเลือกออร์แกเนลดังต่อไปนี้นะคะ ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ นิวเคลียส และเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ อืม แน่นอนว่ามันมีอันนึง เป็นไง บรรจุสารพันธุกรรมไว้ภายใน โอ้นักเรียนคะ อันนี้ง่ายที่สุดละ ถ้านักเรียนรู้นักเรียนเติมลงมาเลยค่ะ เสร็จปุ๊บ ที่น่าจะรู้อีกอันหนึ่งก็คืออยู่ในเซลล์พืชสังเคราะห์แสง ถ้าสมมตินักเรียนไม่รู้ ว่าอยู่ในเซลล์พืชสังเคราะห์แสงเป็นยังไงนะคะ นักเรียนมาดู มาดูในเซลล์พืชตรงเนี้ยว่าอะไรไม่เหมือนกับเซลล์สัตว์ หรือว่าดูจากตรงเนี้ย ที่มันต่างกันที่เรียนตอบมาก็ได้ อันนั้นแหละค่ะ มีอันเดียว เนาะ มีอันเดียวที่นักเรียนจะตอบลงมาได้นะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจทำข้อสองนักเรียนก็จะตั้งใจ นักเรียนก็จะทำข้อสามเนี่ยค่อนข้างได้นะคะ อืม อ่ะ เป็นส่วนที่กั้นอยู่ภายใน และภายนอกทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ ส่วนนอกสุดเนี่ยมันก็จะมีชื่อของมันใช่ไหม ภายนอกเปลือกของมันน่ะ อีกคำว่าเปลือก อีกคำของคำว่าเปลือกเนี่ยเป็นคำว่าอะไร อันนี้ก็ไม่ยากนักเรียน อันนี้นักเรียนก็คือดูภาษาไทยว่าอันไหนอ่ะมันควรจะเป็นคำว่าแทนคำว่าเปลือกได้ เออ ปกป้องข้างนอก อยู่ข้างนอกสุดอ่ะ ถ้านักเรียนไม่รู้อ่ะ นักเรียนก็มาดู เนี่ยมาดูเซลล์สัตว์ก็ได้ อะไรที่ครูชี้ข้างนอกสุด ก็อันนั้นแหละค่ะ ที่เป็นคำตอบของข้อ สามจุดสาม นะคะ โอเค ไปแค่นี้ก็น่าจะทำข้อ สามจุดหนึ่ง ได้ เพราะว่าข้ออื่นเนี่ย โอเค เรารู้เรื่องอยู่แล้ว หรือถ้านักเรียนไม่รู้กระทั่งว่าบรรจุสารพันธุกรรม ดี เอ็น เอ เนี่ย นักเรียนก็สามารถทำข้อ สามจุดสาม กับข้อ สามจุดสี่ ได้ เพราะว่าครูให้ภาพมาแล้วนะคะ อืม โอเค สี่ ข้อสี่นะคะ บอกว่าภาพ เออ ไม่ใช่ภาพเซลล์ไง บอกว่าเซลล์ต่อไปนี้เนี่ย เป็นเซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์จากการบรรยายนะคะ ไม่ยากเลย เซลล์เม็ดเลือดแดง พืชมีเลือดไหม ถาม พืชมีเลือดไหม ถ้าพืชมีเลือดก็ตอบไปเลยลูก เซลล์คุมทำหน้าที่กำหนดน้ำเข้าปากใบ สัตว์มีปากใบไหม อืม เซลล์ประสาททำหน้าที่นำกระแสประสาทเข้าสู่สมอง อะไรมีสมอง <laughs> นะคะ เซลล์ในเนื้อเยื่อลำเลียงน้ำไซเอมโฟเอมเป็นเซลล์อะไร ไซเอมโฟเอมเพิ่งเรียนไปเอง ตลกแล้วถ้าไม่ถ้าไม่รู้นะคะ อ่ะโอเค ข้อห้านะคะ ต่อเลย ให้นักเรียนเติมคำว่ามากหรือว่าน้อยลงในช่องว่างนะคะ อ่ะ ห้าจุดหนึ่งเนี่ยเขาถามถึงการแพร่ แล้วก็ ห้าจุดสองเนี่ยเขาถามถึง ออสโมซิสเนาะ อืม การแพร่เนี่ย เป็นการที่แบบว่าเราเติมด่างทับทิมอะค่ะ เล็กๆเนาะ อันนี้ ความเข้มข้นเท่ากันหมดเนาะ เป็นน้ำเปล่า เติมด่างทับทิม มันอยู่แบบเนี้ย อยู่ข้างใต้แต่ถามว่ามันเป็นไง ความเข้มข้นของตัวมันเป็นไงมันสูงเนาะเพราะมันมีสี เสร็จปุ๊บมันพยายามกระจายออกไปทุกทิศทางเนาะ อันนี้น้ำมาความเข้มข้นเท่ากันแต่อันเนี้ยความเข้มข้นมากที่สุดนะคะก็พยายามกระจายไปทุกทิศทาง อันนี้คือการแพร่ครูใบแล้วนะ ส่วนการออสโมซิสเนี่ย เป็นการแพร่ของน้ำนะคะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เนาะ เหมือนกับว่ามีเซลล์เซลล์หนึ่งอยากได้น้ำเข้ามาเนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นไซโทพลาซึมใช่ไหม ไซโทพลาซึมนักเรียนก็นึกถึงแบบเนื้อเลือดเนื้อของเซลล์แล้วกัน มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะเลือดเนื้อของเซลล์เนี่ยอยากได้น้ำเหมือนเราอะอยากกินน้ำอะ แต่เซลล์มันก็จะแบบฮุบเข้าไปใช่ไหม ข้างในเซลล์เป็นไง เลือด ข้นกว่าน้ำไหมเออเลือดข้นกว่าน้ำไหม แล้วน้ำเนี่ยเป็นไง จางกว่าหรือเปล่าหรือว่าเข้มกว่านะคะเข้าไปเนี่ยเข้าไปได้โดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ย น้ำเนี่ยความเข้มข้นน้อยหรือมากกว่าเลือดนะคะน้ำไปหาเลือดเนี่ยมากหรือน้อยเออ นะคะอันนี้ก็ใบให้สุดๆแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะส่วนถ้านักเรียนยังจำกันได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่ยกตัวอย่างในห้องตลอดเลย ว่าอาฉีดน้ำหอมเป็นแพร่หรือออสโมซิส นำน้ำเข้าเซลล์ขนรากเป็นการแพร่หรือการออสโมซิสนะคะให้นักเรียนตอบตามลำดับ เข้าใจคำว่าเข้าใจคำว่าการตามลำดับเนาะเช่นคิดว่าการฉีดน้ำหอมเป็นการแพร่ก็ตอบการแพร่ก่อน แล้วก็ตอบว่าการออสโมซิสข้างหลังเป็นของเซลล์ขนรากนะคะ สมมุติแต่ถ้านักเรียนคิดว่าโอ๊ยไม่ใช่การแพร่มันคือเซลล์ขนรากนักเรียนก็สลับ มาตอบแบบนี้ แค่นี้ โอเคจบข้อห้าไปไปต่อ อ่ะโอเคข้อหกนะคะสมการสังเคราะห์แสง นักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าพืชดูดอะไรเข้าไปนะคะ ดูดอะไรเข้าไปให้เรานะคะเราหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมเอาออกซิเจนเข้าไปปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา พืชดูดอะไรนะคะ แล้วเราเนี่ยต้องทำอะไรกับพืชถึงให้พืชมันโตพืชต้องการน้ำและแสงแดดเราทำอะไรเราลดน้ำมันใช่ไหมต้องการอะไร อันนี้น่าจะตอบได้ ถ้าตอบสองอันนี้ได้สองอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ อืม อันนี้ไม่ยากเนาะ ส่วนข้อเจ็ดฟรีสไตล์จ้า ฟรีสไตล์นะจ๊ะ ก็คือตอบมาเลยว่าให้ประโยชน์อะไร ส่วนข้อแปดไซเลมโฟเอมนะคะ อันนี้เพิ่งเรียนไปเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ให้อะไรมาเป็นร่องรอยนะ ก็คือลำเลียงถูกไหม ลำเลียง มีให้เลือกนะ มีให้เลือกนะคะ นักเรียนก็คือลำเลียงน้ำกับธาตุอาหาร ส่วนอีกอันนึงก็คือลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้น สิ่งที่ยังทำจะทำก็คือ นี้กับนี้อ่ะหรือว่านักเรียนคิดว่าไม่ใช่นะคะเนี่ยก็สลับกัน ประมาณนี้ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่อ่ะให้นักเรียนเขียนผ่านภาพการลำเลียงของสารพืชถ้าหากลำเลียงไซเลมลำเลียงน้ำและธาตุในดินจากส่วนอื่นใบหมดเลยไม่รอด ไม่ต้องมาใบก็ได้มั้งข้อสอบใบอยู่ในตัวเองแล้วเนี่ยลำเลียง เอ่อหากไซเลมลำเลียงน้ำและธาตุในดินจากรากสู่ส่วนอื่นนักเรียนก็วาดสิคะนักเรียนก็รู้ว่ารากอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ก็รู้ว่ารากอยู่ตรงไหนนะนักเรียนก็ลากวาดจากรากไปวาดไปเลยรากอยู่แถวนี้ก็ลากขึ้นไปข้างบนส่วนอื่นๆไปที่ไปที่ใบไปที่ลำต้นอะไรก็ว่าไปนะคะและโฟเอมลำเลียงสารอาหารจากพืชที่สร้างจากใบถึงส่วนต่างๆที่ต้องการอาหาร อันนี้ก็วาดลงมาวาดสวนลงมาค่ะนักเรียนจบอ่าโอเคโอ้ยสิบห้าแอบยาวนานเหมือนกันอ่ะข้อสิบนะคะเรียนทราบว่ามีการสืบสืบพันธุ์ในดอกของพืชที่มีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียการสืบพันธุ์ใช้ดอกจึงเป็นการอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศนักเรียนคะการมีผู้เมียเนี่ยมีเพศไหมเออถามอีกรอบนะคะการมีตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมีเพศไหมอ่ะโอเคคำถามดูแบบมีคำตอบตัวเองนะคะนักเรียนลองไปคิดดูอ่ะให้นักเรียนลำดับการสืบพันธุ์ของพืชดอกโดยใช้ละอองเรณูและเกสรตัวเมียนะคะอืมจำไม่ได้ให้มาดูภาพนะคะอันนี้ใบครบเลยในภาพนะคะอืมใบครบเลยในภาพนะคะแค่แค่แค่นะอันนี้เป็นภาพที่หนึ่งสองสามนะคะถ้านักเรียนยังจำกันได้นะคะคือนักเรียนก็ดูมันเป็น double fertilization ใช่ไหมนักเรียนดูภาพแล้วนักเรียนก็ตอบเนี่ยมีละอองเรนูเรนูมาอยู่ที่ไหนเนี่ยเออแล้วสร้างอะไรสร้างอะไรแล้วเจาะไปแล้วไปทำอะไรนะคะ ไม่ยาก แต่แบบเออดูเยอะเฉยๆสิบสามนะคะ ปุ๋ยช่วยเสริมสร้างธาตุอาหารในดินเมื่อดินมีธาตุอาหารไม่พอ ให้นักเรียนยกตัวอย่างธาตุในดินที่พืชต้องการนะคะ โอ้ยนักเรียนนึกไม่ออกนักเรียนลองไปถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ นะคะ อืม การตอนกิ่งปักชำการต่อกิ่งการปิดตาการทับกิ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเป็นความเป็นการนำความรู้เรื่อง เอ่อการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศของพืชนะคะโอ้โหนักเรียน มีตัวผู้ตัวเมียไหมถามคำเดียว แล้วก็ข้อสิบห้าตามใจนักเรียนเลยค่ะ คือในนั้นน่ะเขียนแบบว่าต้นไม้ใบด่างใช่ไหมเพราะว่า ครูประภาบอกครูว่าถ้าเป็นกล้วยอ่ะมันจะได้แค่หน่อ อ่ะโอเค ข้อสิบห้าแล้วแต่นักเรียนนะคะลองพูดมา ครูจะรับฟังเอง ส่วนสองข้อนี้น่าจะตอบได้อยู่แล้ว ปุ๋ยนักเรียนมันจะมีอะไรอ่ะ คิดสิคิด นะคะแล้วนี่ก็คือทั้งสิบห้าข้อของม หนึ่งนะคะเห็นไม่มีใครทักมาเลยผมก็คิดว่า น่าจะทำกันได้